พอกันพอกันพอกันต้องบอกว่ากองเชียร์ฝ่ายนี้เนี่ยครั้งก่อนก็มาออกรายการกับเราด้วยตอนที่มาโปรโมทโอ้โหมีครั้งหนึ่งกองเชียร์จะปาดเถื่อนนิดนึงนะคือจะบอกออกไป
จำหน้าได้เลย
เพลงนั้นไม่มา
เพลงนั้นไม่มามาถึงเนี่ย
พอดนตรีขึ้นปั๊บนี่แบบความป่าเถื่อนเริ่มเข้า
โอเคครับผมพูดถึงฝ่ายแดงเราหน่อยก่อนที่เขาจะขึ้นมาบนเวทีเรา
ต้องข่มด้วยเหรอ ไม่ข่มก็ไปไม่เป็นอยู่แล้วนะ
นะ
ว่าเดี๋ยวนักร้องเนี่ยจะไม่ตีกันแต่แฟนคลับเนี่ย
ตีกัน
ตีกันแล้วครับผม
อ่ะโอเคอันนี้ก็ถือเป็นการข่มขวัญที่น่ากลัวการเงียบเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในโลก
ไม่ต้องพูดอะไรเลย
ใช่เพราะฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะให้นักมวยมุมน้ำเงินของเราไปพักก่อน
ครับผม
เชิญเลยครับ
และตอนนี้ครับ มา พบกับ นักชกมุมแดงกันบ้างครับเขามีประวัติการร้องเพลงที่โชกโชนมาก ไม่ใช่ร้องเพลงประวัติการร้องเพลงเขาโชกโชนมากครับ